สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันได้อยู่ที่งานวันสุนทรภู่ของโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมประจำปี 2556 บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไร และเยาวชนจะมีส่วนร่วมมากน้อยเพียงใดเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเส
พูดรับความงาม ขบวนกองแย้วในปีหน้าไปตั้งวงได้เลย เอาละครับโอ้ขบวนนี้คือยาวแท้ตามไปเลยตามไปเลย ตามไปเลยครับขบวนตามไปเลยเดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะครับ โอ้ขบวนนี้
ขบวนฟ้อนรำนะครับกับขบวนกลองยาวนะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นการถ่ายทอดการแสดงออกถึงศิลปวัฒนธรรมของไทยเรานะครับ นักเรียนที่หลังขบวนนะครับ เมื่อขบวนเคลื่อนมานักเรียนก็เดินเข้ามาในงานตามหลังขบวนมาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีที่นั่งนะครับ เพลงนี้เพลงของท่านสุนทรภู่นะครับ ก็ได้เข้ามาสู่ งานของเราแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ในกิจกรรมครั้งนี้พี่ทำหน้าที่อะไรคะ
พี่เป็นตัวแทนสภานักเรียนโรงเรียนเรานะครับ พี่เป็นกิจกรรมโฆษณาคั่นรายการเล็กๆน้อยๆครับผม
ค่ะ ค่ะ พี่มีการเตรียมตัวยังไงคะ
อ๋อ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากหรอกครับก็ซ้อมทุกวัน พวกพี่เพิ่งซ้อมได้2-3 วันเอง
อ๋อทำหน้าที่อะไรคะ
อ๋อ พี่ก็เป็นนักแสดงเหมือนเพื่อนๆเขานั่นแหละครับ เป็น
อ๋อ
การแสดงของสภาเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ทำอะไรคะ
ควบคุมเพลงครับ เปิดเพลงครับ
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ได้ทำอะไรคะ
วันนี้ได้รับหน้าที่ทำการแสดงพิธีเปิดค่ะ
ค่ะ แล้วอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกมีความสุขมากที่ได้รับเกียรติให้มารับการแสดงในครั้งนี้
ค่ะ แล้วมีการเตรียมตัวยังไงคะ
เตรียมตัวกว่าจะมาแสดงได้ในวันนี้เตรียมตัวนานมาก เพราะว่าอยากให้งานสมบูรณ์แบบและดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่กำลังทำอะไรคะ
กำลังลงน้ำมันมะกอกครับ
ค่ะ ลงทำไมคะ
ลงเพื่อไปแสดงละครเป็นโจร
ค่ะ แล้วพี่แสดงละครเรื่องอะไรคะ
พระชัยสุริยาครับ
ค่ะ พี่รับบทเป็นอะไรคะ
ฤาษีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นมันเสียงแมวที่ไหนอ่ะ เจ้าระวัง เจ้าเหนื่อยไหมจะเป็นอะไรเปล่าเจ้าเจ็บตรงไหนไหม เจ้านั่งพักก่อนนะเดี๋ยวข้าจะไปหาน้ำมาให้ เฮ้ยเอาเบี้ยมาก็ใช้ไม่ได้ซื้ออะไรก็ไม่ได้โอ้ยอย่าลงน้ำดีกว่า สู้ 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 โอ้โอ้โอ้ อ่ะน้ำเจ้าคงเหนื่อยแล้วสินะดื่มน้ำสักหน่อยจะ
เจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะ เจ้าทำอะไรลงไป
ฮะ งั้นเจ้าก็รู้ว่าข้ารู้สึกอย่างไรกับเจ้า เจ้าจำได้ไหมตอนอนุบาลสองที่ข้าบอกฮักเจ้า
ข้าจำได้ ตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ เราไม่ควรคิดถึงเรื่องความรักข้าต้องเรียนหนังสือเพื่ออนาคตของข้า
งั้นเจ้าเป็นอยากเจ้าคิดอยากจะเป็นอะไรหรือ
เมียพอ
แล้วมาถึงตอนนี้ เจ้าโซเคียนข้าหรือยัง
ไม่ ข้าจะมีวันให้อภัยคนอย่างเจ้า
ถ้าผมตายคุณคงมีความสุขมากใช่ไหม
โอ้เควิน ข้าเป็นงามเนาะเควินเนาะ ข้ารักเจ้า รักเจ้าข้ารักเจ้าจริงๆรักมากรักมากด้วย
ก็ได้ ข้าเห็นถึงความพยายามของเจ้า ข้าจะรับรักเจ้า แต่ตอนนี้เราต้องรีบหาอาหารก่อน ขณะที่
ค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดของวันงานสุนทรภู่ท่านสุนทรภู่เป็นกวีเอกของโลกเราควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับวันสุนทรภู่ดิฉันนางสาวนรามาศลุเชวินนักเรียนศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมรายงานค่ะ